ต่อมานะคะอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกุมภ์นะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในสัปดาห์นี้ของในชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในชาวราศีกุมภ์นั้นต้องบอกว่านะคะ สัปดาห์นี้มีเฮแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะ เจอแม่ยกเจอพ่ออุปถัมภ์เจอคนอุปถัมภ์เจอเจ้านายดี เจอลูกน้องที่ดี เจอคนที่มาทำหุ้นส่วนกับองค์กรของท่าน แล้วยิ่งเฮง คนนี้เจอคนนี้ทำไมอยู่ใกล้คนนี้ดวงดีจังเลย ดวงจะเป็นแบบนี้นะคะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ในคนที่เกิดราศีกุมภ์ไปเจอคนนี้นะคะ เจอพบคู่ พบคนรักเพิ่งคบกัน เอ้ยคบแล้วมันมันมีเรื่องดีๆเข้ามา ตรงเนี้ยมันเป็นเรียกว่าคู่บุญ คู่บุญคือเจอปุ๊บแล้วมันเกิดความโชคดีขึ้นในเรื่องต่างๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะที่คนโสดแล้วคุณไปเจอไปเจอความรักที่เจอแล้ว ปิ๊งวาบอยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทันที อันนี้ให้ระมัดระวังจะเป็นคู่เวรคู่กรรมได้จะมาประเดี๋ยวประดาแต่มันจะหวือหวามากนะคะ เพราะฉะนั้นในดวงของคนราศีกุมภ์สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่เจอคนอุปถัมภ์เจอพ่อยกแม่ยกแล้วก็เจ้านายดีนะคะ คุยอะไรก็ง่าย แต่ก็อาจจะเป็นแบบเขาจะพูดดุๆหน่อยนะคะ แต่ก็โอเค ลักษณะเหมือนปากร้ายใจดี แล้วก็ปัญหาทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ จะออกแนวที่ ได้รับการแก้ไข ออกแนวที่คุยแล้วเคลียร์ได้ จากที่ก่อนหน้านี้โหยไม่กล้าเก็บ ไม่กล้าคุย ไม่กล้าเคลียร์นะคะ จะง่ายขึ้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการปลดทุกข์ปลดโศกนะคะ เปลี่ยนจากโลกแห่งความอึมครึมมาเป็นความสว่างนะคะ เอาละในชาวราศีกุมภ์แสดงความยินดีด้วยค่ะอ่ะ สวัสดีคุณนาตยานะคะ อืม รับชมจากต่างประเทศหรือเปล่าที่นู่นกี่โมงแล้วคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่จันทบุรีนะคะ ฝนตกทุกวันนะคะ เป็นบรรยากาศที่ปกติของจังหวัดจันทบุรีนะคะ ก็คือจะฝนตกตลอดนั่นเองนะคะ อืม ก็ ที่ต่างๆน่าจะฝนตกแล้วนะคะ ที่เชียงใหม่ก็ก็ตกแล้ว เป็นเรื่องนิมิตหมายที่ดีบ้ามากมากเลยนะคะ กลับมาสว่างสดใสแล้วก็สดชื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืมต่อ